วันนี้จะมาอธิบายนะครับ เครื่อง X1 นะครับ ใช้รับดอก เอ็นมิล นะครับ เครื่องนี้ก็จะมี ตัวใส่คอลเลตมาให้นะครับ ก็จะมีตัว 4 มุมนะครับ กับ ตัว 6 มุมนะ 6 มุมจะเอาไว้รับสำหรับ 3 ฟันนะครับ ส่วนวันนี้เราจะสาธิตให้ดูเป็น เอ็นมิล 4 ฟันนะครับ อันนี้จะเป็นดอกเดิมนะครับผม ที่สึกนะฮะ เดี๋ยวเราจะมารับให้มันใหม่ วิธีใช้นะครับ ก็หันออกมานะครับผม เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นเหลี่ยมฝั่งนี้นะครับ ให้นำคอลเลตด้านตูดนะฮะ ที่มันมีร่องนะฮะ ตะแคงข้างแล้วกดลงไปนะครับผม วิธีการใส่นะครับผม แล้วเราก็จะ ไม่ล็อกให้แน่นนะฮะ ใส่เข้าไปเฉยๆนะครับ ส่วน เอ็นมิล 4 ฟันนะฮะ เราจะเอาหมายเลข1ออกมาด้านนอกนะครับผม อันนี้คือหมายเลขนะฮะ เขาจะมีหมายเลขต่อไว้ 1 2 3 4 นะครับ ก็จะเอาหมายเลข1นะฮะ ออกมาด้านนอกนะครับผม แล้วก็จะเสียบเข้าไป อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วนำดอกเอ็นมิลนะฮะ ใส่เข้าไปนะครับผม ส่วนตรงนี้นะฮะ ถ้าสมมุติว่าเรา อันนี้เราจะรับดอก 10 มิลนะครับ เราก็ต้อง ให้ตัวหัวตรงนี้ครับ พอดีกับเลข10นะครับผม ก็คือ 10 มิลของเราตรงนี้นะครับ เราก็จะปรับด้านข้างนี้ครับ เพื่อที่ให้ ตรงกับเลข ที่เราต้องการนะครับผม นะครับ พอได้แล้วนะครับ ให้ทำการหมุนนะครับ หมุนไปด้านซ้ายนะฮะ พอหมุนด้านซ้ายปุ๊บ เราจะเห็นว่าดอกจะล็อกนะครับ พอดอกล็อกแล้วให้ทำการล็อกดอกนะครับ ให้แน่นนะครับผม เพื่อไม่ให้ดอกขยับได้ เราก็จะขยับ ออกมานะครับ เราก็จะดูมุมองศานะครับ ให้มันขนานนะครับ เป็นแนวบวกนะครับผม ตรงนี้เส้นนะครับ ดูจากสายตานะครับ ถ้าเราดูว่าตรงแล้วนะครับผม ให้ทำการเปิดเครื่องทันทีครับ มุมแรกที่เราจะใส่นะครับ เราจะใส่ด้านข้างนะครับ เป็นด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ด้านข้างฝั่งนี้นะฮะ เอาไว้รับหน้าเรียบนะครับผม ไว้รับหน้าเรียบ ก็คือหน้าดอกตรงนี้ครับ จะเรียบไปเลยนะครับผม อันนี้ก็ เวลารับหน้าเรียบก็ตามสเต็ปได้เลยครับ 1 2 3 4 ได้เลยนะครับผม คือของผมนะ ผมจะ กดเข้าไปนะครับ จนกว่าเสียง เวลามันกัดมันเบาลงครับ ก็แสดงว่ามันจะกัดได้เสมอกันแล้วนะครับ หมุนไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะครบฟันทั้ง4ฟันนะครับ ออกมานะครับเราจะได้หน้าเรียบอย่างนี้นะครับผมด้านบนจะเรียบนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ พอเราได้หน้าเรียบแล้วนะครับเราจะมาทำมุมจิกด้านข้างนะครับผมจิกด้านข้างเราจะใส่ข้างบนนะครับแต่ใส่ข้างบนนี้เราจะใส่เป็น1 3 4 2นะครับก็คือ หันด้านคอลเลตนะครับ1 3 4 2นะครับ วิธีใส่นะครับให้นำเลข1นะครับมาที่ รูด้านบนครับแต่ว่าหันเลข1ออกมาด้านที่มันเป็นแท่นสูงนะครับ เป็นแท่นสูงตรงนี้นะครับหันออกอย่างนี้นะครับ หันออกเป็นแท่นเลข1เป็นแท่นสูงนะครับไม่ได้หันตรงที่เป็นลูกศรนะครับแล้วแค่หย่อนลงไปเฉยๆครับผม ตรงนี้ไม่ต้องกดนะครับแค่หย่อนลงไป อันนี้จะฝืดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยว กัดไปเรื่อยๆนะครับ กว่าเสียงจะเบาลงนะครับ โอเค ต่อไปก็ไปมุม3ถ้าเกิดเราไม่วางอย่างนี้นะครับถ้าไม่วาง1 3 4 2นะครับ จะผิดรูปทันทีครับผม เรียบร้อยนะครับ ก็คือด้านข้างนะครับ จะเป็นจิกร่องลงไปนะครับผมทุกมุม นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการทำฟันนะครับ ทำฟันตรงนี้นะครับ ตรงด้านข้างฟัน ก็คือเราจะใส่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็ใส่ปกติแล้วครับ 1 2 3 4 เรียงได้ปกติเลยนะครับผม เราก็จะได้มุมนะครับ มุมฟันฝั่งนี้มาเพิ่มนะครับผม นะครับ